ค่อยกะค่อยกะมาตูดได้มื้อนี้ได้
ตูดบ่ มามามา
มาตูดที่มีทางไปเพิ่งลงหม้อแล้วมื้อแล้วทุกคนยังเหลือแต่เสื้อผ้าล้น ล้นคือเก่า
เออติงไก่ได้ได้ไม่กินดีตัก
ไปเลยต้นแซ่บบ่ต้น เจ้าของวันเกิดได้ใดหมู่คนกับบ่ไกลายนึงมีแต่หมู่ชาวต้นทั้งหมดเฮานำพร้อม อืม
พักนี้บอกกรอบลงก็
สบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำๆเนาะทุกคน มื้อนี้กะเป็นมื้อวันเกิดค่อยพร้อมนะทุกคนเป็นมื้อปีใหม่เนาะกะ ไม่ได้ไปเชื่อทุกคนเอ้ยวันเกิดกะคือเก่าแล้วทุกคนเอ้ยคือว้าวแล้วไม่ได้จัดนะ แล้วกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเกิดของสาวต้นพร้อมทุกคนค่อยก็เลยว่าสิไปอะนะ ไปกินเซโซนไปวันเกิดสาวต้นนะมื้อนี้นะไปเฮ็ดเซโซนไปตูดเฮือนสาวต้น ไปตูดน้ำแม่น้องแตนก่อนมื้อนี้กะ นี่ตอนนี้มาฮอดเฮือนแม่น้องแตนแล้วทุกคน เฮ็ดแล้วนะ
เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินเจโซนเดียว
ค่อยกะค่อยกะมาตูดได้มื้อนี้ได้
ตูดบ่ มามามา
มาตูดที่มีทางไป
ตื่นทางไปก็มานี่ละ
นี่มีเงินได้มาหาตูดแล้ว
อืม
มันมันมันแล้ว
อ่าเอสเซอร์ตีนไก่พร้อมเนาะ
เออซื้ออีเมนเธออันรุ่นอันปรุงแล้วนะ
แม่นรุ่นปรุงแล้ว
เออ
สบายดีเด้อ
ก็ว่าเอาเอาตัวนี้มาลองกินเบิ้งหัวเลยนะเออแซ่บกว่าตัวนั้นก็เริ่มมาลองเบิ้ง
เครื่องพี่เลยเกมแล้วเหมือนเอาไว้นะ
แล้วแล้วนะ
อืมถ้าเธอกินอย่างเดียวเนาะค่อยเนาะ
เออ
นี่ทุกคน เกมแล้วมันละเครื่องก็ค่อยมาสาโพด เป็นเดี๋ยวมากับอีแม่ ก็เครื่องหลายคักอันนี้เนาะ นี่ตอนนี้มาฮอดเฮือนแม่น้องแตนแล้วทุกคนเฮ็ดแล้วนะ
เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินเจโซนเดียว
ค่อยกะค่อยกะมาตูดได้มื้อนี้ได้
ตูดบ่ มามามา
มาตูดที่มีทางไป
ตื่นทางไปก็มานี่ละ
นี่มีเงินได้มาหาตูดแล้ว
อืม
มันมันมันแล้ว
อ่าเอสเซอร์ตีนไก่พร้อมเนาะ
เออซื้ออีเมนเธออันรุ่นอันปรุงแล้วนะ
แม่นรุ่นปรุงแล้ว
สบายดีเด้อ
ก็ว่าเอาเอาตัวนี้มาลองกินเบิ้งหัวเลยนะเออแซ่บกว่าตัวนั้นก็เริ่มมาลองเบิ้ง
เครื่องพี่เลยเกมแล้วเหมือนเอาไว้นะ
แล้วแล้วนะ
อืมถ้าเธอกินอย่างเดียวเนาะค่อยเนาะ
เออ
นี่ทุกคน เกมแล้วมันละเครื่องก็ค่อยมาสาโพด เป็นเดี๋ยวมากับอีแม่ ก็เครื่องหลายคักอันนี้เนาะ นี่ทุกคนเครื่องเสื้อซีโซนนะมันหลายนึง เดี๋ยวเอาไปเฮ้ยไม่ต้องจนดีก่อน ว้าลูกซีนกะ จนจะเต็มหม้อนี่ วันเกิดค่อยน่ะไม่ได้จัด <laughs> ไม่มีเงินจัดมาตู้ มาตู้วันเกิดสาวโต้นไม่มีเงินจัดเด้
ไปนะ
จักแล้วค่อยไม่เคยกินแบบนี้ได้ จัก
น่ามีเคยอย่างนี้อันนี้ค่ะ
อะไรก็อันอันยกโป๊บอกพี่เขาเอิ้นว่าพี่ก็ เคยกินนะ ยูเซอร์ก็เจ้าของวันเกิดนี่ <laughs> นี่สาวโตน สาวโตนก็อยู่ในพวก
อันอันยกโป้แล้ววะนี่นะ
แบบนี้บ่ค่อยกับบิจืแบบแบบนึงอีค่อยกินตะเก้านะ
เออแบบแบบนึงหา มันมีคนอิอิตาไปเจอนะ
เออเป็นคนเยอะๆยกโป
เออ ของมันก็ไม่ใหญ่ๆปานนี้ปานเลอเนาะ
เออ ทงกับเยอะช่วงนี้ไปเลย
แทบตอนนี้
ว้าหอมแล้วปะนี่
หอมแล้วว่าสแน็คสร้างอยู่บ่แม่โคไม่นี่นะ
หอมแล้วได้ เป็นตะแซ่บเลยนะ ขึ้นหอมเป็นตะแซ่บขึ้นหอมเตะดังละ
เยอะอันนี้ไข่มันก่อน
ต้น กินเมดแล้วบ่เค้กอะต้น โธ่มาสาค่อยๆนะ สาวต้นบ่เค้กมาแล้ว
มาคิดเด้ออันนี้
มา
มาคิดอันนี้นั่น
คนผู้เดียวนะ
มาคิดนะเซอร์เลยก็ได้กันค่อยเอ็ดจะค่อยนะเซอร์มาคิดนะ
เชื่อได้บ่
เออ ค่อยได้เจียวข้าวเดียวกับแจ่วมาคิดนะ
โยมไม่ไข่บ้างเนี่ยใช่
ถ้า ถ้าแบบถ้าแบบผู้เริ่มมักเพชรนะนะถ้าอีมักเพชรกับบิเซอร์ก็ได้เลยนะ
เดี๋ยวนี้เก่าแล้วเนาะ
เออบิเซอร์ก็ได้เพราะว่าเด็กน้อยกินหลายแน่ ส่วนใหญ่เขาก็มักเพชร
แล้วถ้าเธอตำหลังเนาะ
เออ
เติมชาติไม่ใช่
นี่ทุกคนอันเจียวนะเจียวแจ้วโคแจ้วแล้วแล้วก็เป็นหม้อทุกคนเพราะว่ามันน้อยโพดเป็นสมอเยอะนะ ขนาดเฮ็ดอันครั้งแรกเลยยังเป็นแต่แซ่บซำนี้ <laughs> กระเทศลายเธอจังซ้ำเลยได้เลย <laughs> ว้าสีแดงแห้งอะไร
ไม่พอไปเอสมอนี่กันเนาะ
พ่อนะมันมันน้อยโพด
มาพูดเหรอ พ่อเท่าได้สัก
เออถอดชะมอเลย
เอาเอาเอาเลยเนาะนี่เนาะตอนนี้เนาะนั้น
เออ เออโอเคแล้วใช่ไหม
เอาโฮมดีวันไหน
ฮะ
โฮมดีวันไหน
ผมชะมอแล้ววะเออ
เออ อันนี้นะทุกคน
ว้าเอาลงเลย
ตีนไก่ก็เป็นเป็นสีแล้ว
ชีเป็นตะแซ่บแล้วตีนไก่จ้ะ ว้าได้มอบังเยินแบบนี้
มอ เนี่ยเป็นเสื้อผ้าปะนะ
บัดนี้ค่อยกะสิมาล้างถ้วยก่อนทุกคน ล้างถ้วยเสื้อเสียโสนก็สกอตไม่ใช่ก็ ถ้วยอันถ้วยอัน กินพันข้าวปุ้นเมื่อกี้นี่อันนี้นะ แต่ค่อยไม่ได้กินนะเพราะว่าค่อยหากนมาเมื่อกี้นี้นะ ล้างถ้วยกะ ก็แล้วทุกคนเหลือแต่ไรปะนี่ บิได้ถ่ายบิได้ถ่ายตอนล้างให้ทุกคนเบิ่งนะ มีมีมือจับ นี่ล้างเรียบร้อยละ เดี๋ยวย่อเขาไปเว้นทางในก่อนมาเลย ก็ก็ก็ เสียวดิ ยายกระตกรุดมือ ป้าทุกคนล้างถ้วยมาเสืออันนั้นแม่น้องจันดีเอาเครื่องลงหม้อแล้วมาแล้วทุกคนยังเหลือแต่เสื้อพัก ว้าจนจะล้นหม้อละเสื้อพักกับล้นหม้อเลยกับพี่จักนี่ นี่พักก็ยังพี่ตัดแล้วสำทุกคนเลย
ยังอยู่
แม่น้องจันดี ช่วยพักค่อยนะนังเบิ้ง <laughs> สมซื้อสมซื้อมากินมาตูดอะไร <laughs> นังเบิ้งอย่างเดียววะ
มันละไม่แห้งสเน็ต มันจะละกินฟันกระปุ้น
ถ้าเรากินมาดังนี่
ฟันกระปุ้นพอกินแล้ว
เป็นแต่แซ่บเลยผักกาดขาวเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะมันก็ยุบ
อะไรนะ
ยุบความเดียวแค่นั้นเนาะ
บัดเชอแล้วก็ พอมันยุบแล้วก็พักหน่อยก็หมู่แล้วก็
มากินผัก
แล้วเพื่อก็เพื่อก็กินแต่ตอนพัก
ซิเลอร์ก็ตัดแล้วแล้วไม่เขากินก็พันกระปุ้น
พี่เลยนะ
ผักนี่ล่ะ
ดี
อันค่อยตัดนั่นดิ
ปลาทุกคน ล้นก็สามผักนะไม่หลายนึง
เออพี่อันนี้แล้วเอาเยอะเซอร์นะ ตัดแล้ว
ตัวตัดแล้วก็มีนะเนาะ เห็นพักอันนี้ละก็ยำสลัดเป็นแต่แซ่บเลยผักสลัดอันนี้
ยำเนาะ
อะไรล่ะ ค่อยมากแค่ใด
เชื่อซีนี่
เออเสื้อไข่เสื้อเสื้อหมูสับ
เสื้อไข่
ปิ้นไปทางเลยก็มีแต่เสียงตู้ทึมๆอยู่ โจซุ่มเห่านี่แล้วบ่พี่เด้
มีนอนดอกแมลงนะเบิ่งนะ อันเสียงดังๆเนี่ยย่ามันจมห้าตู้จันไส้
เออจันไส้ลงมันจะพลาดบ่
เออ ดองสะป้านนั่นดิ
เออดองยาก็ต่อบุญเนาะ
คุณช่วยละ
เอ้าอันมักต้องชวนค่อยไปบุญ
จมห้านะ
เออ
อ้าว
เพราะอันมือมืออื่นมือฮือไปบุญนอนเน็ตมันดาว
กองข้าวนะ
เออ บุญกองข้าว
ใช่บ่สปานนะ
เออ ดีแต่คอยว่าว่าไม่ได้บาท
ป้าทุกคนเสียโซนกะเรือหม้อละตักเส้นมันออกก่อนแล้วก็เอาพักลง
พันก้อยบีตั้งน้ำนะก้อยมันมันแรก นัดก้อยออกมาไปหลายนี่
ป้าจนล้นหม้อ
โยอันค่อยแซมันขึ้นนะขึ้น
มันอันนั้นเนาะมันอัน มันชุกแล้วมันก็อืดมันก็พูขึ้น
ไม่ตัดเลย
มักแนวนี้เราคอยดันมักอันเส้นยาวๆนี่ กินเส้นนะคำตัดนะบีคักเลยคอยใดคอยจะกินน้ำยาว ว้าไผ่ก็ได้ใจอหลีโพดบอกๆอยู่ ค้างแป๊บเดียวก็โพดเลย
ลูกชิ้นนี่คุยไปแล้ว
ลูกชิ้นจนคุยมาละ เครื่องหลายคักขนาดเป็นอันกินคักขนาด ไม่น้องจะดีการนะมื้อนี้นะ ทางเยอะอันนั้น ทางจะซอยพักทางเยอะเลียดเจโซน มาทุกคน เอาพักลงแล้วกันลุน ล้นคือเก้า อันปีหน้าอันหาหม้อเยอะ
อะไรล่ะหมูกระทะใหญ่ๆโลด
เออปีหน้าหาหม้อเยอะๆไว้
ขีบพอขีบมันมีต้องอ้ออีนะ
เออ
ชุกแล้วเม้นกินข้าวม้วนโลด
ปรุงแล้วก็พอเดียวขี้เพื่อขี้มันรถบอก
แม่ อ้อมเตาโลดนะ <laughs> อันนี้เขาย่านมือตำเดมันหอมมอม มันน่าจื้อโลดพอนี้เอ่ยหม้อกระทะใหญ่ๆโลด
เสื้อพักแล้วแล้วก็จังไรกับปรุงทุกคนมานี้ก็ ไปซิมเซโซนก็มานี่ทุกคน ไม่น้องจันดีเฮ็ดค่อยเป็นคนซิมปลามืดอันนี้ <laughs> มืดก็คืออยู่กินนี้ เสื้อก็บ่งน้อยเนาะ
บอกแล้วโลดบอกหลัง
ซิมแล้วกันยังสีจางๆอยู่ทุกคนเสื้ออันเกิดแล้วก็เสื้อขนอตื้มนี่ ปรุงเลยวันนี้ก็ เอาเลิกก็ปรุงนี่ก็ นี่เหรอผมพาวัน เมื่อเซโซนเลย
ห้างกันห้าพยางก็มีถุงยางยางก็มี
อืมหนักค่ะ
คนละเพื่อจะกระโตกฮะลูก
ป้าตัวหอมแบบนี้พี่น้องเอ้ยหอมจัง
หอมกระดาษเนาะ
ป้าตัว
ปาดู
กินมดบ่กินชอดแจ้งหูจักมันยังมด
ค่อยเฮ็ดแต่ละเธอเนี่ยพี่เคยแบบเสื้อตีนไก่เสื้อลูกชิ้นลายใช่ไหม
ห้าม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 
อันนี้เป็นแต่กินเสียบกินโน่อะไร
มันหุยคุยเลยอันนี้นาย <laughs> แล้วแต่ก็มันไม่หลายปะเลยมันคุยดอกนี้นะ
เออ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
นี่บันนี้กะแม่น้องจันดีตักยายก่อนทุกคน มันเริ่มดึกกันเนาะตอนนี้ก็เพิ่ก็จะนอนละ
เจ็ดแปดโมง
ดีนะ
แปดโมงเก้าโมงอะ
มาช่วยก็จะนอนแล้วบอกมาช่วย
จอยสี่
<laughs> สมอยอยู่จงใจจะนอนเองละ
อืมหกเจ็ดแปดคน เอ็ดสองคนหลายกินน้ำเดียวเอ็ดน้ำพอเอ็ดพันเยอะแล้วบ่
ตัวเยอะ
อันถ้วยเยอะเชื่อกระโตกเลย
อืม พันเยอะเชกระโตกลูก
ลืมหน้าตีนตีนนี่ตีนไก่นี่ล่ะ ว่ามีคู่คนนี่เนาะ แต่ผู้นึงได้กินผู้นึงไม่ได้กิน
เฮ้ยอยู่นอนเอามือเฮ้ยเชื่อโทยให้กันได้เด้อ งานอยู่มือแล้ว
ทั้งหมดแล้วบ่
เออมือแล้วบ่
สั่นเอาค่ะเอาตัวนี้มือ เอา
เออติงไก่ได้เลยไม่กินดีตักเลย
เอาแนวเลอร์ไว้ช่วย เอาถ้วยมีตีนไก่หลายๆ
ไม่ไม่กินไก่เลย เออเฮ้ยนี่เนาะ
เพื่อจะได้ถ้วยหน่อย เอาถ้วยเยอะๆไปเลย
อ้าว
อืมไม่ได้กินไก่จักสองตีนพ่อกับอันนั้น
กับเส้นบ่
กับลูกชิ้น
นี่บัดนี้ค่อยกระตักกินกันทุกคน แม่น้องจันดีเพิ่นก็กำลังกิน
มาเด้อพี่น้อง
อากาศสีหนาวๆหน่อยนึงเนาะมื้อนี้กับอันเสโซนร้อนๆพอดีเลย
แม่นฮ้อนๆ
เฮาเดียวขนาด
ยกก็ค่อยเสิร์ฟ ไม่ว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้อง
เป็นเอาเลย แซ่บขนาดบ่สุดยอดเลย ตักก่อนมื้อนี้ค่อยกะ ตีนไก่เฮตีนไก่เฮ
เฮ็ดไปเจอ
เฮไปซื้อก็ตีนไก่นี่
ล้มผู้ น่ะ
นี่เป็นเฉย ผู้ใหญ่เมื่อว่าเราเป็นว่าเราเป็นลูกน้อย
นี่พ่อแล้วค่อยก็เอาเต็มถ้วยนี่
มีโน่ไปแล้ว
มีโน่ไปเลยบ่
เดี๋ยวเอออย่าว่ามือเช้าผู้ใดดีเบิ่งนุ้ยนางแดงใช่ไหม
เออเออแล้วมันก็ มันมันนี่ก็เป็นก้อนเป็นก้อนสีส้มมันเองอืมมันมันก็เป็นก้อนเป็นก้อนสีส้มอืม
อืมบ่แพ้กับหนาวๆ
มาเด้อทุกคนมากินเสโซนน้ำดิ
โคตรเลย เฮ็ดบักละลายมีคนกิน
ตรงนี้เวลา
จากนี้เจอโลกเครื่องนึงแล้วเนี่ยเห็นนะ
อืม อืม เสียบน้ำหอนเลย
เส้นเบอร์แบบพระคุณพระนั่งเข้าไปดี
เดี๋ยวมันอิ่มเด้อ เดี๋ยวมันอิ่ม ให้กินครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งหน้าบ่ได้กิน เป้าเขาเป็นเด็กๆนะลูก
อืม แซ่บขนาด
กิน เอามีนะ
อืม อร่อยเลยเฮ้ย นี่ทางนี้กะกำลังพอเดียวกินแซ่บกินโน่อยู่ ซองผ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผ้าบ่าวช่วยกะการขนาด
การใช่ไหม
<laughs> เก็บเป็นจะเจอวันนี้ได้ช่วย การขนาดรถ
เป็นไรนะ
เป็นล่ะ นี่ สาวต้น เป็นเลยต้นแซ่บบ่ต้น เจ้าของวันเกิดได้ใดหมู่คนกับบักหลายนึงมีแต่หมู่สาวต้นทั้งหมด
เร็ว
ค่อยกลับมากินต่อกันวันนี้กันทุกคน
กินไปกินอิ่ม
เอาผักเขานำพร้อม อืม
ตัดนี่บอกกรอบลงก็ ตัดเฮ็ดนิดหน่อยตะลันตะลันแบบแล้ว
กรอบกรอบอะไร
น้ำบักมันนั่นน่ะเชื่ออันนั้นน้ำปลาหรือน้ำเค็มจังน้อย
น้ำปลาก็ไม่ซื้อมาหมดแล้วก็ไม่ซื้อเลย
เออก็ได้ มันเป็นขิว ก็มันเป็นคือมันไม่ขิวบ่ คือว่ามันมีกลิ่นขิวน้อยๆน้อยนึง
ตัวนึ่งมันคืออยู่
ตัวอันยกโป้นี่ขิว ตัวนี้ไม่ยกโป้แล้ว
น้ำเสียบนะเสียบไฟนี่ตัวนี้จะเป็นหรอ
น่าจะมาเฮ็ดกะมาคิดนะนี่พอไปเอาเสื้อได้ก็ยังจังน้อยกินไม่ได้
อืม คีบลายกับได้ทุกคนเอ้ยมันฮ้อนแห้งเลย
เป้าก้อนเป้าก้อนไม่เอา
จะขายดีแล้วมันขึ้นหัวหวย
เห็นตีนไก่วันนี้ทุกคน
บ่ปีใหม่ขอขึ้น
ปีใหม่
ปีใหม่ขายดีเด้
อือหือ ปล่อยคักอะไร
อืม
แซ่บมันจริงไก่
เออ
เอาแล้ว
เออเออ
วัดแล้วบ่มาเอาแล้วไหมแม่
ตอนนี้ค่อยก็กินอิ่มมาแล้วทุกคนบัดนี้ก็สิได้มือก่อน ไปเสื้อและสะต้นนะ
นอนละ
นอนแล้วบ่ต้นเจ้าต้นกะ สุขสันต์วันเกิดเด้อต้น เยอะเป็นผู้สาวและเฮ็ดเก่งเสียงได้
ใจไรเด้
นี่ขอบใจ
อ
<laughs> ค่อยก็ขอบใจชาวต้นกับแม่น้องแตนทุกคนเอ้ยมาตูดนะปีใหม่ก็ไม่ได้ไปที่เลยมีเงินกะ มากินเทิดแม่น้องแตนนี่แหละค่อยกะ มือก่อนทุกคนเอ้ยมันนั่นเริ่มจะดึกละมือก่อนเด้อต้น
โมงละ
เสียงเงือพานในต้นเอ้ย ตอนนี้ค่อยกะมาฮอดแล้วแล้วทุกคนเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ ผู้เลือที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากติดตามด้วยทุกคนบ๊ายบาย